มึงหักหลังกู
เราอยู่จาก
มึงจำคำพูดกูไว้ครอบครัวมึงไม่มีความสุขอะไรมืด
เราคือเสือเหมือนกัน
มึงไม่ใช่เสือ
เสือที่มันต้องออกล่าเหยื่อ
มึงคือแมว
ผมพิสูจน์ให้พี่ดูนี่ไง
ชวนมาตกปลาดิ
ผมพิสูจน์ให้พี่ดู
เจอกันครับ
ไปไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
เอาไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่มีทรง
เกินไปหรือเปล่า
ลูกมึงทำตัวแปลกๆไว้มืด
กลัวอะไรหรือเปล่าครับ
แดนิว53อ่ะกดพร้อมเขาโอเคปะ
เขาด้วย เขาด้วย
ไม่เนี่ย
นับเลย
อันนี้53อ่ะ
ได้
หนึ่งสองสามกด
สภาพ
ตกปลาดีกว่า
ครับพี่ โอ้โหโอ้โห เห็นไหมพี่ เราอะต้องล่อเหยื่อติดเบ็ดก่อน ใช่ไหม <laughs> พี่ก้อนเสียงเป็นไรอะ ให้เหยื่อติดเบ็ดไงพี่
มึงมันลูกแมวไอ้เหี้ย
พอเหยื่อติดเบ็ดปุ๊บ อุดมการณ์เราก็จะไปต่อ
งั้นกูจะเดินไปบอกเขาว่ามึงเจ้าชู้
เอ้ย อะไรอะพี่
มึง แล้วมึงพาใครมาผู้หญิงคนหนึ่งอะ
พี่ลองคุย
New player เหรอ
ไม่ใช่ครับ พี่อาพี่ลองคุยพี่ลองคุย
ไม่คุยไม่คุย พี่ไม่เล่นคนใกล้ตัวแค่นั้นแหละ
ไม่มีใกล้ตัวพี่รู้จักเหรอ
มึงให้กูลองคุยก็รู้แล้วว่าคนใกล้ตัวกู
ไม่ใกล้ตัวพี่
พาต้า
ไม่ใช่พาต้าครับ
แล้วใครอะชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะลืมด้วย ทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย
ใช่มึงจำมันไม่ได้หรอกพรุ่งนี้มึงจำได้แต่เขา
โอ้ ไม่พี่ฟังก่อน
เปิดพิปเปิลทำเหี้ยอะไรอะอยู่สองคน
พอเขาติดเหยื่อปั๊บอะ เรียบร้อยแล้วใช่ปะใช่ปะเอาถูกปะ
โอ้ย ว่ายน้ำมาหาด้วย
หลังจากนั้นน่ะอุดมการณ์เราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ก็จะมีคนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10
สมเพศแม่งว่ะ มึงหยุดพูดเถอะกูสมเพศมึงว่ะ
โอ้
ชีวิตมึงอะมันไปไหนไม่ได้หรอกนอกจากที่ตกปลาไอ้มืดมึงจำคำพูดกูไว้
โห
จริง
มันก็ต้อง แบบนี้ก่อนดิพี่เอ้าพี่ลองฟังนะ คือถ้าพี่จะเป็นเสือ แต่เหยื่อ
เสือเหี้ยอะไรเต้นเป็นกุ้งเลยมึงอะ
<laughs> ไม่ถ้าเป็นเสือแต่เหยื่อไม่ติดกับ พี่ก็เป็นไม่ได้นะเสือ
คนเป็นเสืออะมันไม่ต้องวางกับให้เหยื่อหรอกเดี๋ยวเหยื่อเดินมาติดเองมึงมันโง่
โอ้โห
เหี้ยเต้นเป็นกุ้งเต้นเลยมึง อุดมการณ์เนี้ยมึงเป็นคนสร้างไอ้เหี้ยแต่มึงจะล้มซะเอง มึงเป็นคนสร้างแล้วมึงจะเป็นคนทำลายมันทิ้งเหรอ
ผมยังไม่บอกเลยว่าผมจะทำลาย พี่ยังไม่เห็นคนที่สองสามสี่ห้าเลย
มึงกำลังทำอยู่ กูเห็นอยู่คนเดียวเนี่ย
มันต้องใช้เวลาพี่
ตอนแรกมึงไม่เห็นใช้เวลาเลย มึงตกหลุมรักเหยื่อมึงก็พูดมา
มันต้องใช้เวลาครับ จริงๆพี่ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมโทรหาเลยเนี่ยเบอร์เนี้ย
มึงโทรดิอ่ะ ไม่โทรหาใครวะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับนี่รับแร่รับเหล็กแล้วสนใจรับหัวใจไหมครับ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ หัวใจไม่ได้โพสต์รับอ๋อแต่ผมอยากให้ไม่ได้เหรอครับ ใช่เหรอ ครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ไง
เบอร์อะไร
66403นี่ไงพี่ที่เขาโพสต์
ไหนอ่ะ คนไหน
นี่ไงโพสต์ล่าสุดเลยครับ
ชามเหรอ
ไม่รู้พี่อ่านไม่ออก
ชาเอม
อ่า
66403อ๋อ แค่นี้เหรอไม่มีอะไรต่อ
โอ้ ผมพิสูจน์ให้พี่ดูนี่ไง
ชวนมาตกปลาดิ
อะไรนะครับ ผมพิสูจน์ให้พี่ดู
มึงพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอไอ้มืด
ผมบอกแล้วอุดมการณ์เรายังอยู่
อุดมการณ์มึงอ่ะมีแค่กู มึงไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์นี้แล้วมึงจำไว้ จำคำพูดกูไว้มึงอ่ะตายไปแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เสียงบอสมืด พี่บ่าวคือใครวะ
อุดมการณ์เรายังจาก
มึงหักหลังกู
โอ้โห
ถ้าหลานกูอยู่ตรงนี้หลานกูจะพูดว่า คนชั่วต้องไม่ตายดีนี่ มึงจำคำพูดกูไว้ครอบครัวมึงไม่มีความสุขอะไรมืด มึงเป็นคนทาสีดำลงบนตัวกู เพราะฉะนั้นแล้ว ใจกูดำกว่าผิวมึงอีกตอนเนี้ย
งั้นเราก็ต้องดำไปด้วยกัน ใช่อะครับ งั้นเราก็คน เหมือนกันพี่ เราคือเสือเหมือนกัน
มึงไม่ใช่เสือ
เสือที่มันต้องออกล่าเหยื่อ
มึงคือแมว
พี่อยากฟังเสียงผมร้องปะ สักหน่อย
มึงหยุดเถอะมืด เฮียหิวอาหารหรือไง ร้องอยู่นั่นแหละ เนี่ยมันเสียงมึงเว้ยเฮีย ไปเถอะตกปลาเดี๋ยวมืดทำงานดีกว่าคุยกับมึงมันไม่ได้งานหรอกสุดท้ายมึงก็ไหลเป็นปลาไหลอยู่ดีแหละ โกหกปินป้อนกะล่อน
โอ้โห
ใช่ปะไอ้นโม
ไปแล้วนะพี่ก๊อตไปแล้วนะพี่เจอกันครับ
ไปไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
เอาไปไหนอะ ไปไหนอะ
ไม่มีทรง
ก๊อต
ตามดิเฮียรอเฮียอะไรอ่ะ
เอ้า
สลาปลดล็อกรถ
เกิด อะไรขึ้นพี่
ไอ้มึงไม่รถไม่ล็อกไปสิสัตว์รอเฮียอะไรไปง้อเขา
คืออะไรวะ
ให้มันยืมรถก่อน
เราไม่ขับไปอ่ะ ไอ้โง่มืด
เอาพี่ปลดล็อกยัง
กลับแล้วครับ
แล้ว
เออไปเลย
เราไปไหมพี่
คืออะไรวะ มึงวางงานนี้แล้วเหรอ อ่ะ
ผมจะทำให้มันสะสมกับที่มันทำกับผม
ก็คืออะไรวะ